อ๋อ ยังไม่ได้รับค่ะ
อ๋อยังไม่ได้รับใช่ไหมครับ
ได้คืนกี่บาทคะ
อ่าอยู่ที่ว่าคุณพี่ใช้มิเตอร์อยู่ที่ขนาดกี่แอมป์อะครับ
โอ้ยังไม่ได้ปีนดูเลยค่ะ
ยังไม่ได้ปีนดูใช่ไหมครับอืมถ้าหากว่าคุณพี่ใช้อยู่แปดห้าห้าห้าถึงสิบแอมป์นะครับจะได้รับเงินอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทนะครับไม่เกินหนึ่งพันบาทนะ
อ๋อค่ะสิบห้าแอมป์ล่ะคะ
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าใช้อยู่ที่สิบห้าแอมป์นะครับจะได้รับเงินคืนอยู่ที่สองพันกว่าบาทนะครับ ไม่เกินสองพัน
อ๋อ อ่ะรับได้ที่ไหนคะตอนนี้โอนมาให้เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่เกินสองพันห้าร้อยบาท อ๋อถ้าหากว่า คุณพี่ยังไม่ได้รับเอกสารนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมต้อง เอ่อให้คุณพี่ครับทำการเข้ามาลงทะเบียนเพื่อรับเงินในส่วนตรงนี้คืนนะครับ
อืม
นะไม่ทราบว่าคุณพี่
อืม
อ่า ไม่ได้ลงทะเบียนไว้หรือว่าคุณพี่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับ
ไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
โอ้ แล้วตอนนี้ บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี้เป็นบ้านของใครเหรอครับใช่ชื่อของคุณพี่ไหมหมู่ที่สิบเอ็ดครับ
อ๋อบ้านเช่าค่ะ
อ๋อจะเป็นบ้านเช่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องบอกเจ้าของบ้านไปติดต่อรับใช่ไหม
อ๋อแต่ไม่ใช่เป็น อ๋อถ้าหากว่า ไม่ใช่ชื่อของคุณพี่อะครับก็ให้คนที่เป็นเจ้าของนะครับเดินทางเข้ามาติดต่อที่อ่าการไฟฟ้านะครับ
อืม ที่ไหนคะการไฟฟ้า
อ่าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับคุณพี่
อ๋อนั่นแหละค่ะ มัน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 ที่ไหนล่ะคะ
ใช่ครับ
มันมีสามที่นะในเมือง
จะจะเป็น อ่าเลข ใช่ครับ
สามที่ใช่ไหมคะในเมือง
อ่า ใช่ครับจะเป็นสามที่ในเมืองเลยครับ
อืมที่ไหนบ้างคะ
อ่าจะเป็น อ่าในตัวเมืองเลยครับคุณพี่จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับจะเป็นครับใช่ครับ
นั่นแหละค่ะมันสามที่ค่ะ นั่นแหละให้ไปติดต่อสาขาไหนสามที่นะ
อ่าให้คุณพี่ครับเข้ามาติดต่อที่อ่าเลขที่สองร้อยครับ
เลขที่สองร้อย
ถนน งามวงวานนะครับ
หา
ใช่ครับ
งามวงวาน
ถนน ครับ
โอ้ยค่าเหมารถไปก็เกินแปดร้อยแล้ว
อ๋อ เอ่อไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวกเดินทางเข้ามาไหมถ้าหากว่าคุณพี่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงทะเบียนให้กับคุณพี่ผ่านอ่าช่องทางออนไลน์นะ
อืม
อ่าไม่ทราบว่าคุณพี่มีเบอร์ติดต่อของเจ้าของ อ่า บ้านนี้ไหมครับเจ้าของที่อยู่นี้ไหม
ไม่มีเลยค่ะ คุยกันแต่ผ่านไลน์
อ๋อไม่ อ๋อไม่มีเบอร์ติดต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณพี่ไม่มีเบอร์ติดต่อครับ
วันนี้ วันนี้วันนี้หลอกได้กี่คนแล้ว
อ๋อวันนี้ยังเลยครับคุณพี่
โอเค น่าสงสารโอเคสู้ต่อไปนะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ